Let's go! วันนี้ลูกหมีพามากินของอร่อยที่ร้าน Bull Beach หาดกระทิงลายอร่อยมากค่ะ มากมากเลย วันนี้ตอนดึกค่ะ แล้วบ๊ายบายไหมคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ แม่แม่ใจนะ บ๊ายบาย。